คุณผู้ชมครับคลิปนี้ไปติดตามเรื่องราวของเบสท์รักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์กันหน่อยเนี่ยประกาศชัดเลยนะหลังจากที่มาออกรายการแฉล่าสุดบอกว่าถ้าพ่อสร้างเรื่องอีกเนี่ยจะไม่ยุ่งอีกแล้วเนี่ยน้องชายเนี่ยก็พูดด้วยเหมือนกันครับคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเบสเองเนี่ยนะฮะคอย support ครอบครัวมาอย่างดีโดยตลอดเลยนะฮะด้วยการทุ่มเวลาทั้งหมดเนี่ยที่เป็นเสาหลักของบ้านในการทำงานหาเงินเลี้ยงดูคนในครอบครัวแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเบสคำสิงห์ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าใครติดตามบ้านนี้มาเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อสมรักคำสิงห์เนี่ยนะฮะก็สร้างเรื่องราวไว้หลายอย่างเลยนะครับคุณผู้ชมที่เบสเนี่ยจะต้องเข้าไปช่วยแล้วก็หมดเงินหมดทองไปกับการที่เข้าไปช่วยคุณพ่อนี่แหละนะฮะล่าสุดเนี่ยเบสเองก็ได้มีการควงแขนน้องชายอย่างโบ๊ทภูรักครับคุณผู้ชมออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉโดยมีบางช่วงบางตอนเนี่ยที่ทั้งคู่เนี่ยได้มีการพูดถึงคุณพ่อสมรักคำสิงห์เนี่ยครับถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้อีกทั้งยังประกาศชัดเจนเลยว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นใหม่เนี่ยขีดเส้นใต้ตรงนี้บอกว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นใหม่หลังจากนี้เนี่ยไม่ขอช่วยอีกแล้วหนูเหนื่อยนั่นเองครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าหลายคนที่ดูรายการแล้วก็แฟนคลับของเบสคำสิงห์เนี่ยก็เห็นใจแล้วก็เอ็นดูเอ็นดูนะทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ยก็จะเป็นเบสนี่แหละที่เข้าไปช่วยพ่อตลอดนะครับคุณผู้ชมเบสเนี่ยบอกว่าถ้าพ่อไปสร้างเรื่องอะไรอีกใหม่เนี่ยหนูไม่ขอยุ่งแล้วนะนะครับคุณผู้ชมเรื่องสร้างหนี้ให้มันจบที่คดีลอตเตอรี่ยี่สิบล้านก็พอแล้วให้หนูเนี่ยได้ใช้ชีวิตบ้างนะครับเบสบอกอีกว่าก็วอนชาวเน็ตและก็คนไทยเนี่ยถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วหนูเนี่ยไม่ได้ช่วยก็อยากให้ย้อนไปดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยหนูช่วยเต็มที่แล้วนะครับคดีลอตเตอรี่ก็เคยเคลียร์ให้จบไปแล้วก็เหลือโปรเจกต์น้องอายุสิบเจ็ดก็ไม่รู้ว่าคดีเนี่ยจะจบปีนี้หรือว่าปีหน้าแต่ก็ให้จบแค่โปรเจกต์นี้หลังจากนี้เนี่ยมีโปรเจกต์อะไรเกิดขึ้นอีกก็ไม่ขอยุ่งอีกแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งเบสเนี่ยก็มีการบอกต่ออีกบอกว่าหนูก็บอกเขาแล้วนะว่าหนูเนี่ยเหนื่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันไม่ใช่สิ่งที่หนูทำก็อยากให้ช่วยเห็นหน่อยนะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหนูเนี่ยมีความสุขนะฮะกับการที่หาเงินมาได้เป็นล้านแต่ก็ต้องมาเสียไปกับอะไรที่หนูเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนั่นเองครับคุณผู้ชมส่วนโบ๊ทเนี่ยน้องชายของเบสนะก็มีการออกปากพูดแล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชมบอกว่าก็สุด limit สุดจะทนกับคนอย่างเธอแล้วนะครับเนี่ยก็ถ้าพ่อเนี่ยมีโปรเจกต์หน้าก็เดี๋ยวให้ตำรวจเนี่ยช่วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นความในใจจากลูกทั้งสองเลยแล้วกันนะฮะทั้งเบสคำสิงห์และก็โบ๊ทเลยเนี่ยที่มีการพูดถึงพ่อสมรักนั่นเองนะฮะส่วนคดีล่าสุดเนี่ยอย่างที่เบสเนี่ยได้มีการบอกเอาไว้ก็คือโปรเจกต์น้องอายุสิบเจ็ดนะฮะตอนนี้เนี่ยศาลจังหวัดขอนแก่นครับคุณผู้ชมพิพากษาจำคุกนะฮะพ่อสมรักคำสิงห์นี่แหละอดีตนักมวยฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกครับเป็นเวลาสองปีสิบสามเดือนสิบวันนั่นเองนะพร้อมชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยรวมกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับคดีพยายามข่มขืนเด็กสาววัยสิบเจ็ดนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แน่นอนว่าวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นล่าสุดของคดีนี้นะฮะคุณผู้ชมเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีศาลจังหวัดขอนแก่นก็ได้มีการอ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนายสมรักษ์คำสิงห์ครับอดีตนักมวยฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกและก็เพื่อนของคุณพ่อสมรักนี่แหละเป็นจำเลยที่หนึ่งแล้วก็ที่สองนั่นเองในข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดานั่นเองนะผู้ปกครองหรือว่าผู้ดูแลเพื่อการอนาจารโดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วยนั่นเองนะร่วมกันพาบุคคลอายุไม่เกิน สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีไปเพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นเนี่ยจะยินยอมก็ตามนะครับอันนี้เนี่ยเป็นล่าสุดของฝั่งคดีความที่เบสคำสิงห์เนี่ยแหละได้มีการบอกเอาไว้ว่าโปรเจกต์เด็กสิบเจ็ดนี่แหละนะคุณผู้ชมหลังจากจบคดีนี้ปุ๊บเนี่ยเบสบอกว่าไม่ขอยุ่งแล้วนั่นเองถ้าโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นโบ๊ทบอกว่าขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยแทนเบสกับโบ๊ทและกันนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องราวล่าสุดของเบสคำสิงห์กับโบ๊ทที่ออกมาเปิดใจในรายการแฉที่ผ่านมานี่ครับ